สวัสดีครับ rayong-koi Fish Farm ครับ วันนี้ผมทำคลิป การถ่ายรูป ถ่ายคลิปร่วมกันระหว่างข้าวปลา RYK นะครับกับ ถังบรรจุข้าวปลานะครับ ถังบรรจุข้าวปลาที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เป็นถังที่ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ ฝาถังนี้ก็จะมีซีลนะครับกันชื้นนะครับผมจะ เปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ถังนี้บรรจุได้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับใส่ข้าวปลาได้ประมาณ ห้าถึงหก กิโล อ่าเปิดมาเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ จะมีซีลกันชื้นบริเวณรอบๆขอบปากถังนะครับดูในถังกันนะครับ ถังคลีนสวยงามมากครับ บรรจุได้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับคือห้ากิโลเนี่ย ข้าวปลา RYK เนี่ยใส่ได้แน่นอนนะครับแล้วมันจะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเทข้าวปลาถุงนั้นลองทดลองในการเทใส่ให้ดูนะครับ นี่ใช้มือเดียวนะครับอาจจะ เดี๋ยวดูว่าจะหกหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใช้ไปบางส่วนแล้วนะครับประมาณในนี้น่าจะเหลือประมาณสักสี่กิโลได้นะครับ เพื่อนคอยดูกันนะครับ คือบรรจุได้เนี่ยผมมั่นใจว่า เฉียดหกกิโลนะครับ แต่ห้ากิโลเนี่ยสบายสบายนะครับ อันนี้ใช้มือเดียวนะครับ กันชื้นลงไปด้วยนะครับ อ่าเนี่ยประมาณสี่กิโลนะครับถุงนี้ผมใช้ไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับมือเราล้วงได้สะดวกสบายมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาต อย่างเงี้ยพอใส่เสร็จปุ๊บเรามีซีลแล้วก็ปิดนะครับพอกดแน่นก็จะเปิดยากนิดนึงนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินไปที่บ่อปลาให้ดูเลยกันเลยนะครับว่าการใช้งานจริง อ่ะ นี้บ่อปลาคาร์ฟหลังบ้านเนี่ยขนาดประมาณ สามสิบตันนะครับเติมน้ำน้ำลึกเมตรแปดสิบห้าเซน ในนี้ผมจุปลาไว้สิบตัวนะครับ จะมีโคกุจากซาไกมีโชวะไดนิชิคาราชินี่จะมีจาก โคนิชิแล้วก็โอกาวะนะครับ แล้วก็มีตันโจโชวะนะครับแล้วจะมีจากอีซ่าอีกสองสามตัวครับมา เพื่อนดูถังอาหารนะครับดูมือนะครับล้วงสะดวกมากนะครับ ท่านใดจะใช้ช้อนตวงใช้ถ้วยกันชื้นกันเหงื่อที่มือออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมโยนข้าวปลากัน นี่นะครับ เด็กๆขึ้นมากินข้าวกันแล้วครับ ตันโจนะครับจากมารุโดะนะครับ โคฮากุตัวนี้จากซาไกนะครับ อาราชิมีสามตัวนะครับ จากโคนิชิหนึ่งตัว โอคาวะสองตัว มีโชวาอยู่ ตัวหนึ่งครับ แล้วก็ตันโจโชวานะครับ รวมประมาณสิบตัวนะครับ ในนี้สิบตัวละไม่ประมาณ นะครับ โยนให้อีกกำมือหนึ่งนะครับ ทดลองใช้งานจริงให้ดูเลยครับ โชวาตัวนั้นจากไดนิชินะครับ ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ แล้วครับ ถังบรรจุอาหารปลาครับ จุได้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ มีซีล ผมขออนุญาต เดินไปเอาใบไม้ออกนิดนึง มีใบไม้ร่วงนิดนึง ถ่ายทำไปด้วย ดูแลบ่อไปด้วย เพื่อนๆท่านใดยังไม่มีถังบรรจุอาหารปลานะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ rayong-koi ครับ ขอบคุณครับ